ปาดละเบิงนี่ละเบิงนี่เช้าเปิดมาไลน์กลุ่มครอบครัวพ่อปู่ส่งอีหยังมาอวดนี่ อันนี้ก็สิเป็นก่อนหน้านี้พวกเธอน่าสิจำได้ ฉันถ่ายลงมาปลาลูกคอกแม่นบ่ ฝูงปลาลูกคอกก่อนหน้านี้นะ ตอนนี้เป็นปลาข่อแล้วค่ะ พ่อปู่ว่าอันนี้มันติดโต่งเลยนี่หญิง ลาวกำลังสิเป่งน้ำออกจากข้าวนั่นนะ เพราะว่าตอนนี้ข้าวของเราเริ่มเหลืองแล้วนะ ปลาข่อซุมนี่ก็สิประมาณนี้แหละหญิง อุ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ เป็นตาทอด เฮ็ดเมนูทุกเมนูเลยล่ะ แซ่บบักคัก แล้วใดๆคือปลาข่อมันเป็นปลาข่อนาแหม บ่แม่นปลาข่อเลี้ยงแหม บอกเลยว่าเฮ็ดเมนูหยังกะแซ่บค่ะ ต้มกะแซ่บ แกงใส่หน่อไม้ส้มกะแซ่บ หมกหม้อกะแซ่บ ฉันก็เลยบอกกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำนะ บอกพ่อปู่วางได้ฮู้บ่ จ่งไว้แหน่เด้อ จ่งไว้ถ้าไปเอาแหน่เด้อ สิไปถ่ายคลิปอยู่นาซั่นดอก <laughs> ถ่ายบรรยากาศอยู่นาให้เอฟซีทางไกลเบิ่ง ตัดภาพมาที่ระยองของเฮาบัดนี้ ยามมื้อเช้าแม่นบ่ ข้าวเช้ามื้อนี้ก็สิง่ายๆค่ะ ตำซั่วขนมจีน โอ้ย ตำซั่วอีกแล้ว กินได้ซุคาบขนมเส้นนะ แล้วก็สิมีบรรดาของปิ้งของย่างที่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อมื้อเช้านั่นล่ะ ก็สิมีพวกหมูพวงเนื้อพวง ปิ้งกอก ปิ้งไก่ ส้มหมู แต่ว่าน้องมิวมิวก็อยากกินทอดฮอทดอกคือเก่า ฉันก็เลยทอดฮอทดอกให้กิน เช้ามานี่ก็เลยกินข้าวง่ายๆนี่แหละ มื้อนี้บ่ได้ไปไสเลยเด้หญิง นอนเอเลดเอเลดทั้งครอบครัวค่ะ เพราะว่าวันนี้เราก็พักผ่อน เพราะว่าไปมาหลายมื้อแล้วเนาะ แต่ว่าก็คิดอยู่เด้ว่าถ้าบ่ไปไสเลย สิพาลูกนอนอุดอู้อยู่ห้องมันก็บ่แม่นแหม รอเบิ่งช่วงค่ำเด้อว่าสิพากันไปไส <laughs> มันต้องมีโปรแกรมจักมื้อล่ะ แล้วเบิ่งนี่ ฉันมาชำระล้างหลังห้อง มาล้างถ้วยล้างชาม มาเก็บกวาดห้องอยู่หลังห้องแม่นบ่ ลูกชายก็มาวนมากวนมาเฟียนำ โอ้ย หม่องใดมีน้ำหม่องนั้นมีดินแดนค่ะ บอกเลยว่ามันอยู่ได้ซุหม่อง คันมีน้ำน่ะ เด็กน้อยกับน้ำมันเป็นของคู่กันยังวะ หลังจากเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานแล้วแล้วก็สิมานอนชิลๆอยู่นี่ล่ะ อูเปอันนี้นะ นอนได้เทิงลูกเทิงแม่ค่ะ <laughs> มันแข็งแรงดีบักคัก ลูกสาวกับพ่อเพิ่นนี่ก็กวนกันอยู่เบิดมื้อ จักอีหยังดอกหญิง หยอกกันอยู่นั่นล่ะ บอกเลยว่าห้องฉันตอนนี้เด้อ บันเทิงมุ่นอับยับค่ะ เดี๋ยวก็เสียงดินแดนไห้ เดี๋ยวก็เสียงพี่มิวมิวกับพ่อเพิ่นแกล้งกันไห้ โอ้ย ฉันนี่ โอ้โอ้ ปวดสมองบักคัก แต่ละมื้อแต่ละเว็น นี่ล่ะสีสันของครอบครัวพวกฉัน แต่ละมื้อแต่ละเดนี่ อุจุอาจะ ไม่มีความเงียบสงบอยู่ในครอบครัวเราจ้ะ คึกคื้นดีคือหยังนี่ บันเทิงคักกะดอก สักพักบาดที่นี่บอกแล้ว เวลาประมาณบ่าย 4 โมง น้องมิวเต้าอยากกินหยังฮู้บ่ มันเบิ่งในยูทูบ มันว่าแม่หนูอยากกินทุเรียนว่าซั่นว่า ฉันก็เลยไปเห็นรีวิวในติ๊กต็อกค่ะ ว่ามีร้านทุเรียนเปิดใหม่ค่ะ อยู่พุ้นค่ะ อยู่ห้วยปราบ เราก็มุ่งหน้าไปเลย พ่อเพิ่นน่ะเห็นว่ากวนลูกสาวแบบนี้นะ แต่ว่าพอลูกสาวอยากกินอีหยังก็ไปได้หญิงเลยนี่ ลูกชายฉันเพลิดเพลินกับรถอันนี้หญิง รถโม้ปูนนี่ <laughs> ลูกชายฉันน่ะบืนบืนว่าซั่น ขับรถนำก้น บาดนี้ล่าสุดมันเฮ็ดจั่งใดต่อฮู้บ่หญิง มันสิให้ฉันนั่นน่ะพามันลงไปขี่รถโม้ปูน พ่อว่าจั่งใดฮู้บ่ ไปไปแม่กับลูกสูไปขอขี่รถนำเขาโลดว่าซั่นว่า โอ้ย <laughs> วันนี้เราก็จะมาที่ห้วยปราบค่ะ กะสิเลยนี่เด้ เลยปั๊ม ปตท. ห้วยปราบไปเด้ ร้านทุเรียนของเขาน่ะ กะสิเลยไปทางบ่อวินพุ้นละ กะสิอยู่ติดโรงงานอีหยังเกาะ โรงงานอีกันออตติวานั่นแหม อยู่ติดๆกับโรงงานนี่เลยเด้หญิง แล้วก็ก่อนที่สิฮอดบิ๊กซีห้วยปราบค่ะ อยู่บ่ไกลบ่ไกล ติดถนนเส้นหลักจากสะพาน 4 ไปหาบ่อวินเลย นี่ค่ะ ร้านของเขาคือร้านทุเรียนตอรี่ อยากสิบอกว่าเป็นร้านทุเรียนที่เปิด 24 ชั่วโมงเลยเด้อ ร้านบักใหญ่ค่ะ ทุเรียนนี่เขาก็ให้มีให้เลือกหลายราคาหลายแบบ ตั้งแต่ 99 บาท และ 129 บาท และ 149 บาท เราก็จะมาเลือกเอาสองลูกและก็สองราคา ก็คือราคา 99 หน่วยหนึ่ง แล้วก็ราคาโลละ 149 บาทหน่วยหนึ่งค่ะ ทุเรียนของเขาก็สิเป็นทุเรียนนอกฤดูเด้ แต่ต้องมาซิมเบิ่งค่ะว่าทุเรียนนอกฤดูนะมันสิแซ่บมันสิหวานบ่ ฉันถามว่าเอามาจากไส เขาเจ้าก็บอกว่าเป็นทุเรียนชุมพร แล้วใดๆคือร้านของเขารับสแกนคนละครึ่งด้วยนะหญิง ไปเลยค่ะ ไปเลย ผู้ใดมีคนละครึ่งไปแลกทุเรียนเลยค่ะ <laughs> ไปสแกนเอาทุเรียน อันนี้ก็สิเป็นหน่วยโลละ 149 บาทเด้หญิง แล้วเบิ่งความเปลือกเขา เปลือกบางบักคัก บาปอยู่ในโตฉันก็ยังหนากว่าเปลือกทุเรียนน่ะ เธอคิดเบิ่งโลด นี่ปอกออกมาแล้วก็สวยงามแบบนี้ค่ะ อยากสิบอกว่า โอ้ย น้องผู้ที่ปอกทุเรียนให้นี่ใจดีบักคัก อันนี้ก็สิเป็นโลละ 99 บาทเด้ ฉันก็จัดเอาโลนี้ โอ้ บ่แม่นค่ะ จัดเอาหน่วยนี้ค่ะ ปอกออกมาฉันก็บอกว่าเอาแบบกรอบนอกนุ่มในเด้อ เอาเนื้อแบบว่าเหลืองอุ้ยหุย น้องก็เลยว่าจัดไปค่ะพี่ ว่าซั่นว่า แล้วเบิ่งลูกสาวบัดนี้หญิงเอ้ย ยังบ่ทันได้แล้วซ้ำ มันฮ้องเอา หนูอยากกินทุเรียน หนูอยากกินทุเรียน น้องผู้ที่ปอกให้เสื้อขาวๆก็เลยว่าไปไปพี่เอาไปให้น้องเขาก่อน ว่าซั่นว่า อุ้ย ใดๆคือน้องใจดีบักคัก ปอกไปก็ให้ฉันซิมไปเนาะ ฉันก็เลยว่าน้องพี่ขอผ่าดูข้างในหน่อย ก็เลยว่าจังซี่ แล้วเบิ่งนี่หญิง แล้วเบิ่งความเนื้อค่ะ ความเนื้อกรอบนอกนุ่มใน โอ้ย ผ่าออกมา เม็ดนี่ท่อขี้ตาลิงนี่สู แต่ว่านวลนี่จุกๆเลยค่ะ บอกเลยว่าคุ้มคักในราคาโลละ 99 บาท และโลละ 149 บาทนะ ตอนนี้ฉันมาแม่นบ่ เป็นเวลา 4 โมงเกือบ 5 โมง ฉันมาตอนแรกฉันก็ตกใจเด้ว่าเป็นหยังคนคือบ่ค่อยมี แต่ว่าสักพักค่ะ เวลาไม่นาน ลูกค้าก็พากันหลั่งไหลจักมาแต่ไสกะด้อกะเดี้ย ฉันก็ตกใจเนาะ แต่ว่าพอแต่เบิ่งนาฬิกา โอ้ มัน 5 โมงแล้วนี่เองค่ะ แล้วเบิ่งนี่คนเข้าร้านบักหลายหญิงเอ้ย พอแต่ใกล้ๆ 5 โมงแม่นบ่ เขาเจ้าก็สิออกมาขายตอนนี้เลยเด้ แล้วทุเรียนเขาก็ลงกันแบบว่าลงแบบจุกๆเลยเด้อ มีทุเรียนให้กินตลอดค่ะ บอกเลยว่าทุเรียนที่จริงใจเนื้อหวานอร่อย ไปเลยค่ะ ทุเรียนตอรี่